กลับมาสนุกกันต่อครับกับหม่ำโต๊ะเดียว มาต่อกันที่คู่รักสายฮาเริ่มที่คู่แรกกับคู่รักที่จากแฟนคลับมาสู่แฟนครับในชีวิตจริง เจมส์เรืองศักดิ์และครูก้อย
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะพี่หม่ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มัมครับ
สวัสดีค่ะ
เอาคนตายเหรอ
เอาคนตายผมนะครับว่าตึนกับเล่งตายได้
คนตาย
แรงตายได้เลยทำนั่งเรื่องเข้าจุ่มตองกับน้องจุ่มโจรหนึ่งเน็ตฟิก
โอ้ โกว่า
เล่เล่เล่ ถ้าโกกว่า
ถูกต้องเลยนะ
อ่า
เราตึนไปอยู่ตายตึนได้เมียคนตายกี่คนอ่ะ
มันไม่ได้จะได้ต้องคน
อ่า
ตึนนี่เอามดตั้งแต่เนื้อจะตายเลยนะ
มันไม่รู้ทำอะไร กี่ปีแล้วเนี่ยอยู่กับภรรยาเนี่ยเจมส์
คนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คนนี้แหละ
มีคนเดียว
คนเดียวนะ
อ่าโอเคโอเค
ครับผมมีคนเดียวใช่ครับแล้วพี่มีกี่คน
ใช่เปล่า สาม ทะเลาะกันไหมก้อย
โอ้ยช่วงแรกๆทะเลาะนะคะ
เรื่องอะไร
เรื่องจุกจิกสารพัดมันไม่มีค่ะ
ผู้หญิงมีไหม เธอว่า
ไม่มีนะพี่เจไม่มี
ใช่ครับ
เฮ้ยพูดดีๆพูดดีๆเฮ้ย
ไม่มี เอ้ย ไม่มี
พูดดีอาชีพ
<laughs> ไม่มีคือผมเนี่ยจะเป็นคนรอบคอบนะเราจะทำอะไรเราจะไม่เหลือหลักฐานเอาไว้
อ๋อเหรอ
จำรุ่นพี่เข้ามานะ
ใช่ไหม
ใช่
ต่อให้มีหลักฐาน
กระต่ายขาเดียว
ก็แต่คราวเดียวเธอจับได้เราต้องอย่ารับ
ถูกต้อง ดีมากไอ้น้อง
ผมก็ได้จากรุ่นพี่
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นในศาลเรารับเราอาจจะได้ลดโทษกึ่งหนึ่ง
ถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นเรื่องเมียถ้าเรารับไม่มีคำว่าลดโทษกึ่งหนึ่งโทษเป็น 2 เท่า
เราโดน ไปสองเท่าเลย
ดังนั้นยืนกระต่ายขาเดียว
ถูกต้องมากดีมาก ข้าวมันไก่ดี แต่คงไม่มีหรอกเจมเป็นคนรักลูกลักษณะคนรักลูกรักเมีย
ไม่มีค่ะไม่มี ใช่ใช่
รักใครรักจริง
ไม่แต่ว่าเมียเนี่ยนะพี่หม่ำตอนที่ผมจีบนะเขาเป็นคนสวยเขาเป็นคนหน้าหวานพอแต่งงานเท่านั้นแหละคนละเรื่องเลย
ไฟแลบ
โอ้โห
ผีเจ่อปากมาพูด
ผมเจอช็อตหนึ่งที่ผมคาดไม่ถึงเลยมีอยู่วันหนึ่งผมก็เป็นคนที่วางของไม่เป็นระเบียบใช่ไหม
อืม
มีอยู่วันหนึ่งเขา
เขาเป็นครูอ่ะ
เป็นครูเสร็จแล้วเขาแบบเหมือนกับเขาพูดหลายครั้งเราไม่ฟังเขาเอาอุปกรณ์วาดรูปของผมทั้งหมดเนี่ยนะเขาก็ยกขึ้นมาเลยแล้วเขาก็ด่าคำว่าอะไรไม่รู้แหละแล้วเขาก็ขว้าง หนูจะไม่ทนแล้วนะแล้วก็ขว้างปาทิ้งเลยอ่ะ
จบจบเหตุ
เนี่ยผมก็เลยแล้วตั้งแต่นั้นมา ตัวจริงของเขาก็เริ่มเปิดเผยออกมาเท่านั้น
เริ่มปรากฏ
ว่าก็ตัวร้ายเหมือนเราแหละ
เขาเป็นคนเจ้าระเบียบ
แต่ ครั้งเดียวแต่หลายครั้ง
โอ้โห บ่อยครั้งหลายครั้ง
แต่พี่จะเป็นตอนเช้า
เอาไปไง
ไอ้ฝาชักโครกน้ำมันกระเด็นลงฝาชักโครก อีกแล้วบักบัมบักอีกแล้ว เป็นทุกเช้าเลย จะรู้ไหมว่ามันกระเด็นขึ้นไปขนาดนั้น ความเคยชินน่ะก็มันงง8 โมงเช้าก็ต้องไปนอนต่อตื่น9 โมงใช่ไหมเราก็ลืมตัวทุกครั้งก็ลืมตัวก็ทุกเช้าก็เป็นแบบนี้แหละมันก็มีเรื่องนี้เรื่องเดียวแหละยุ่มยิ้มเรื่องผู้หญิงเราไม่มีอยู่แล้วถูกป่ะเจม
เอาจริง บางทีชีวิตคู่เนี่ยบางทีเรื่องใหญ่ๆไม่ทะเลาะนะบางทีเรื่องอะไรก็ไม่รู้บางทีเรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องเล็กๆเช่นแบบว่าม่านทำไมเธอถึง
อืมเรื่องเล็กๆอ่า
ไม่บิดไปทางเดียวกัน
อ่าเหมือนกันเลย
แค่กินน้ำน่ะน้ำหยดเนี่ยมันมาเห็นปั๊บเนี่ยถ้าเหยียบเลื่อนไปหัวนอกพื้นตายทำไง
เป็นไง
ตาย บางทีไม่เป็นเรื่องหรอก วันนี้เวลาเราเช็ดชักโครกใช่ไหมเช็ดเรารู้แล้วเช็ดแบบสะอาดสะอาดเขาก็เข้ามาเข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บก็เปิดประตูมา เช็ดจะสะอาดเลยนึกแล้วทำไมฝนมันตกตอนเช้า นี่เห็นว่าให้ของขวัญมีอะไร ให้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเปหนักเลยเนี่ยอะไรบ้างเนี่ย
เออ <chuckles> เรียกว่าของขวัญหรือเปล่า <chuckles>
ผมก็เป็นคนที่ผมว่าผมกับพี่หม่ำเหมือนกันนะก็คือว่า
อืม
ต้องให้เขาหมดแหละ
ใช่เรามีความสุขกับการที่แบบ
ให้ครอบครัวให้คนที่เรารัก
ใช่เราออก จะให้คนที่เรารักถูกต้องเมื่อก่อนเรามีความสุขกับการที่เราใช้ชีวิตตัวเองแต่ตอนเนี้ย
มีครอบมีครัว
มีครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากออกไปหาเงินสร้างทรัพย์สินแล้วก็เอามาให้เขาเห็นแหละจังหวะที่เขาเห็นแล้วเขามีความสุขนั่นแหละคือจังหวะที่เรามีความสุข
มีลูกมีเต้า พ่อแม่เขาก็มีความสุขไปด้วย
ใช่ครับ
ที่เห็นเจมดูแลลูกเขา
ใช่ครับ
วันแต่งนี่แม่น้ำตาไหลไหม
แม่ร้องไห
เนอะเหมือนกันทุกค้น
พ่อก็เหมือนมีน้ำตาซึมนะ
ใช่
นี่ก็ร้อง
พ่อประทับใจรักเขามาก
นี่ก็ ร้องไห้3 ครั้งเลย
โอ้ซึ้งเหรอฮะ
ใช่จริงๆ
3 ครั้งมีครั้งไหนบ้าง
ครั้งแรกคือลูกมาบอกว่าพ่อหนูต้องแยกบ้านอยู่แล้วนะ
โอ้เลี้ยงมาตั้งแต่อ้อแต่ออด
แต่หนูก็จะมาเยี่ยมพ่อบ่อยๆนี่ร้องไห้ละ
ลูกสาวเนาะ
ลูกชายลูกเขยพ่อหนูจะเลี้ยงเอ็ม ให้ดีเท่ากับพ่อนี่ก็ร้องไห้ครั้งที่สองแต่งงานที่ไฮแอท
ชายด้วยกัน ครับ
แต่งที่ไฮแอทครั้งที่สามตอน9 โมงเช้านี่ร้องไห้หนักเลยร้องไห้ตั้งแต่9 โมงเลยเพราะมีมาเคาะป๊อกป๊อกผู้จัดการโรงแรมก็ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมด3
เหรอฮะ
ล้านกว่า
อันนั้นน่าจะหนักสุด
ร้องไห้ตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึงเที่ยง ร้องไห้3 ครั้ง
ข้างหลังหนักอยู่นะคะ
จน ใช่จนแม่บ้านเขาว่าพี่หม่ำเสร็จที่นอนเหรอ อ๋อมันไม่ใช่ในน้ำตาครับน้ำตาเขาพี่หม่ำดีนะร้องไห้กับลูก
เออปลาบปลื้ม
ปลาบปลื้มครับ
ปลื้มปริ่มใจค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาว่าถ้าจะแต่งงานลูกชายจะแต่งที่ศาลาการเปรียญที่วัดดีกว่า
เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่อยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่นและน่ารักมากเลยนะครับและมาต่อกับคู่รักขวัญใจโซเชียลที่มีแต่คลิปฮาๆออกมาให้ชาวโซเชียลได้มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะตลอดนางบีและไอสติ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สติ๊ก
ครับผม
สติ๊กนี่สติ๊กอะไร
บักสติกครับ
บักสติ๊ก
ครับผม
สติ๊กสั้นๆเลยเหรอ
สติกอะก็คือเขาจริงๆแต่ก่อนนะคะเขา
ลูกใครโอ้ลูกเราเหรอ
ลูกไอสติ๊กครับ
อ๋อลูกไอ้สติ๊กโอ้ตกใจเสียงกันที่ลูกเอามานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
เจเดน viens.
เอามานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยมามานี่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 
มาพี่มาพี่มาลูกมา
Attention, regarde.
มานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่มานี่ชื่ออะไรนะ
Attention. บักเขียบ
บักเขียบบักเขียบมานี่เขียบมานี่เขียบมานี่มา มาพ่อเลยลูก
Viens, viens ici.
มาทั้งพี่ยังมาทั้งพี่ลูก
พี่อย่ามาตั้งพี่มานี่มาไปมา
Tu viens?
อะไรดี
นี่เลยนี่เลย นั่งกับพ่อเลย
โอ้ยดอก บทที่ ให้ก็ให้เนาะ
Tu t'assois avec Daddy?
ทิชชู่ด้วยมาเช็ดน้ำลายด้วย เช็ดปากให้ลูกด้วย
ขอบคุณครับ
เช็ดเองเลยเช็ดเองเลย
ครับ
เช็ดเองเลยเช็ดเลย
เช็ดน้ำลาย
พูดเบาได้หรือเปล่าเนี่ย
นั่นล่ะ เว้าได้แล้วจ้ะ
เบาได้นะจักปีล่ะ
ขวบ9 เดือนค่ะ
ขวบ9 เดือนแล้วเอิญพ่อเอิญแม่แล้วบ่
แมน เอิญจ้ะ
เอิญบ่
Tu nettoies? Ok. T'es tout propre comme ça?
นั่นล่ะ นั่น
อยู่กับพ่อนะอยู่กับพ่อนะสติ๊กเป็นคนที่ไหนเป็นคนไหน
สุรินทร์ครับ
คนสุรินทร์
ครับ
ฝรั่งบ้านสุรินทร์ เอาอีหลีเอาอีหลีเอาอีหลี
บอยอีลี
อีหลีเป็นคนสุรินทร์นางบีเป็นคนฝรั่งเศส
ครับ
โอ้บ่
แมน
บอลเป็นคนฝรั่งเศส
แมน
ครับ
อันนี้เป็นคนสุรินทร์
ครับ
แมนบัดนี้อันนางบีได้ย้ายมาอยู่สุรินทร์เพราะว่า
สุรินทร์มาพอกัน
แมนแต่จริงๆแล้วพ่อแม่น่ะเผาถ่านอยู่
อยู่ฝรั่งเศส
แม่น่ะข้างหอไอเฟล
อยู่ปารีสครับ
บัดนี้
เผาถ่านข้างหอไอเฟล
อันพ่อกับแม่อยากเฮ็ดนา
ก็เลยทำนาที่ใต้หอไอเฟล
ใช่ <laughs> ก็เลยย้ายจากเผาถ่านใต้หอไอเฟลมาเฮ็ดนาอยู่สุรินทร์
อยู่สุรินทร์
แม่นจ้ะ สานฝันให้พ่อ
เลย
แม่น
สานฝัน
แม่น
แล้วไปเจอกันยังไงสติ๊กไปเจอกับบียังไงไปพ่อกันอยู่ใส่
อยู่ภูเก็ตครับ
แม่นโอ้ยลูกคือห้องไห้
คือไอสติ๊กมา
มีอีกอันหนึ่งไหม เอามานี่ดิเอามานี่ดิ
Regarde.
นี่เลยนี่
Dis merci.
โอ้โห
Joue avec monsieur. Joue avec.
เฮ้ย เคยหึงเขาไหมเคยหึงบีไหม
หึงดิเกียบ
เครียด
อ๋อเขาหึงเหมือนกันเหรอ
หึงอยู่จ้ะ
บ่หึงนิดหน่อยบ่หลายดิ
หึงหลาย
ยังหึงหลาย
สู้อยู่สองคนซะไป แล้วก็กินเกินเขากินยากว่ากินลาบเลิบอะไรก็กินไปได้ป่ะ
กินมักอาหารไทย
ซกเล็กกินไหม
มากินหอยครับ
หอย
ยายดิ
โอ้โหไอ้ฝรั่งบ้ากาม ไอ้ตัวนี้พูดตรงมากเลยกินหอยด้วย แล้วเป็นไงเค็มไหม
หวาน
เป็นคู่รักที่มองตาก็รู้ใจแบบสุดๆแถมยังฮาสุดๆเรียกทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ทุกคนเสมอเลยนะครับและมาถึงคู่รักวงการหมอลำที่แฟนคลับเหนียวแน่นสุดๆกับแอนอรดีและบอยสิริชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่ง จัดโต๊ะให้เมียนั่งดีๆด้วยทำเหมือนเราเคยทำตั้งแต่แรกๆอ่ะ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะ
คือเก่าครับ
คือเก่าฮักคือเก่า
ครับ
ผมมีเปลี่ยนผมมีแปลง นะจักปีแล้วอยู่น้ำกันเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ย
แต่งงานกัน3 ปีครับแต่
3 ปีคบกันเหรอ
ใส่ชีวิตร่วมกัน4 ปีเศษๆครับ
4 ปี
ค่ะ
ปีกว่าๆค่อยแต่ง
เร็วบ่ครับ
บ่เร็วกำลังดี ผิดกันไหมทะเลาะกันบ่อยไหม โอ้ โห เรื่องยังเวลาบ่ตรงเวลาไม่ตรง
ใช่ค่ะบ่ตรงกัน
แล้วตอนนี้เขามาอยู่วงด้วยกันไหม
คนละวงอยู่แล้วครับ
คนละวง
เอาแล้วมันจะเจอกันเวลาไหนตอนนี้
ช่วงแรกๆที่คบกันเนี่ยงานแอนก็จะอยู่อีสานบ้างแล้วก็ได้ขึ้นเวทีผมอยู่ตลอดแต่ว่าช่วง2 ปีปีเศษๆมานี้ก็จะอยู่ภาคกลางครับ
ก็อยู่ใกล้กันหน่อย
ยุคไม่ครับผมอยู่อีสานของผมเป็นวงหมอลำเลืองก็สิอยู่อีสานครับ
อยู่ อีสานอันนี้อยู่กรุงเทพ
คุณ
ใช่ค่ะ
และ
แอนเนี่ย
ของแอนไปได้ทั่วประเทศไทย
ครับ
ปริมณฑล
ใช่ค่ะ
โอ้
กสิพิษกันดูช่วงนี้แหละครับช่วง
เพราะว่าเวลามาตรงกัน
มื้อนี้กับพิษกันเลยครับ
ยังพิดกันเถอะยังไปหาพิดกันต่อ นะลูกเต้ามีหน่อยบ่ได้มีบ่
มี
มีลูกบุญธรรมค่ะ
ลูกบุญธรรม
ครับครับ
ใช่
ลูกบุญธรรม
คู่แฝดสองคนน้องเพชรน้องพลอยใช่ค่ะ
แฝงแฝด เพชรกับพลอย
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงค่ะ
โอ้ เจ้าเปลี่ยนคือบ่มีลูกคือแบบคือบ่เฮ็ดลูกแล้วเนี่ย
เฮ็ดอยู่ครับแต่มัน
เฮ็ดบ่เป็นหมดจังได๋
ต้องถามวิชาจากอาจารย์เนี่ยครับ
โอ้มันนานมาแล้วบักหลา มันนานมาแล้วบ่มีบ่แล้วเป็นบ่อยากให้มีบ่เรื่องจังได๋
ก็ปล่อยธรรมชาติครับ
ค่ะ
เวลาไม่ติดมันก็ไม่ติดนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนลูกชายนี่แหละ9 ปีมันถึงมาติด
ปล่อยธรรมชาติกะแต่ว่าช่วงแรกๆแอนกับบำรุงอหย่างทำตามแบบหมอปรึกษา
ไม่ ถ้ามันไม่มามันก็ไม่มาหรอก
ใช่ค่ะลองดูแล้วจนรู้สึกว่ามันบ่มาแล้วล่ะก็เลยแบบ
ลองเยอะไหมวันหนึ่งเท่าไหร่
ตอนแรกก็นับวันไข่ตกแต่ช่วงหลังๆมาก็ยิงกาดเลย
ยิงไปเลย มันต้องโดนสักเม็ดเลยวะ
<laughs> แต่ก็ไม่โดน
ไม่โดนรุนแรงที่สุด เรื่องอะไรทะเลาะกันเนี่ย เคยไหมแบบแห้งที่สุดเลย
รุนแรงที่สุด ก็น่าจะเป็นเรื่องเวลานี่แหละค่ะคือมันเหมือนแบบ มันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน
เหมือนคนละ
แล้วมันไม่ค่อยได้คุยกันต่างคนต่างคิดไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วเวลามาเจอกันเนี่ยมันจะแบบเหมือนบางทีพี่บอยก็จะไม่ค่อยรู้ว่าหนูมีอะไรข้างในใจหนูเองก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดให้พี่บอยฟังว่าหนูเหนื่อยนะพี่ หนูแบบหนูไม่ไหว
เรื่องเวลาเราบางทีอยากกอดอยากหอมผัวบางทีอยากจะสวีทผัว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ คือบางทีมันเก็บจนชินจนเราจนรู้สึกว่าโอเคเราอดทนอดทนอดทนมาทีนี้พอเรามาเจอกันปุ๊บเราก็ชินเราก็ไม่ได้แบบแสดงออกเลยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่ยิ้มให้เลยทำไมไม่วิ่งเข้ามากอดเลยทำไมเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึก
ก็คิดไปทั่วนะ
ใช่เขาก็คิดไปเอง
ผู้หญิงอ่ะบางทีเขาคิดถึงเขาก็อยากเห็นหน้าผัวอยากจับผัวบ้างบางทีเนาะ
ครับ
คือ เอาธรรมชาติคนเนี่ย
ค่ะ
มันนี่มีมันเขี้ยวนะ
เออมี
แบบเมียลุงหม่ำก็ยังเป็นเลย
มันเกี่ยว ใช่ <laughs>
มันก็มีทุกคนแหละ
ขยำเลยเหรอคะ
ขยำเลย
โอ้
บางทีเกือบแทบแตกบางที เราเคยขยำเขาไหมขยำเขายิง
ได้ฟังเรื่องราวของทั้งสองคนแล้ว ทั้งสนุกและอิ่มเอิบหัวใจ และความรักก็พาเขาทั้งสองคน ยังคงครองใจแฟนๆทั่วประเทศจริงๆครับ